เขยมังกรบทที่ 609 อย่างไม่ต้องกังขา พูดถึงตรงนี้น้ำเสียงของจี้หงก็มีความเร้าใจอยู่บ้าง บอกผลจากการคิดหนักก่อนหน้าของตัวเองออกมา สิ่งนี้ชี้ให้เห็นอะไร ชี้ให้เห็นว่าการที่ความเร็วรถของคุณชายเฉินเหนือกว่าผูชางวูน การทำดริฟต์โค้งตัวยูก็ไม่ด้อยไปกว่าผูชางวูน หลังจากวู่เหวินโปรวมทั้งนักแข่งหวาเซี่ยคนอื่นได้คำพูดของจี้หง ก็อึ้งไปตามๆกันจากนั้นก็เห็นบูกติเวรอนสีขาวของผูชางวูนโผล่พรวดบนจอภาพออกมา อย่างที่จี้หงบอกระยะเวลาที่บูกติเวรอนสีขาวใช้จากเข้าโค้งจนมาปรากฏบนจอภาพ ชี้ขาดได้ว่าความเร็วรถของผูชางวูนช้ากว่าของเฉินเฟิงอีก ทันใดนั้นในขณะที่ฝูงชนจับจ้องผูชางวูนก็ทำดริฟท์ที่ perfect ในโค้งแรกตัว S ได้ ส่วนโค้งที่สองไม่ติดความ perfect คอเลย เห็นแล้วยัง การที่ความเร็วรถของผูชางวูนช้ากว่าคุณชายเฉิน จึงไม่สามารถทำดริฟท์ที่ perfect ได้อย่างคุณชายเฉิน จี้หงเอ่ยปากพูดอีกครั้งอดไม่ได้ที่จะอุทานขึ้นมาว่า เหนือฟ้ายังมีจักรวาลเหนือมนุษย์ยังมียอดมนุษย์จริงๆดูจากฝีมือที่คุณชายเฉินแสดงออกมา ต่อให้เก๋ออเซินติดชาร์ตอันดับหนึ่งในอันดับรถแข่งใต้ดินมาเอง ก็ต้องจบเฮ เย้ พอได้ยินคำของจี้หงอีกครั้งวู่เหวินโปรวมทั้งนักแข่งหวาเซี่ยทั้งหมดก็เร้าใจไปตามๆกัน เนื่องจากอย่างที่จี้หงกล่าวฝีมือของเฉินเฟิงยังเจ๋งกว่าเก๋ออเซินอีก ซึ่งหมายความว่าขอแค่เฉินเฟิงยินยอมการเปลี่ยนเจ้าของอันดับชาร์ตการแข่งรถใต้ดินขึ้น ชาร์ตอันดับหนึ่งจะถูกครอบครองโดยชาวหวาเซี่ย ไอ้ขี้ข้ากาวลี่จองหองทำไมไม่ส่งเสียงอีกละ ทำไมไม่คุกเข่าเลียผูชางวูนหมอนั่นแล้วล่ะ จากนั้นวู่เหวินโปก็รู้สึกว่าเลือดเดือดพล่านไปทั่วตัว เงยหน้าขึ้นกำหมัดทั้งคู่เอาไว้ส่งเสียงคำรามลั่นไปยังนักแข่งค่ายกาวลี่ ไม่มีเสียงตอบกลับ เหมือนวู่เหวินโปตบเข้าที่ฉาดหูแบบไร้เสียงไปที่นักแข่งชาวกาวลี่พวกนั้น รวมทั้งหลี่ตงชิงจนเม้มปากสนิทยิ่งกว่าขาของสาวเวอร์จินที่หนีบแน่นเสียอีก การแข่งในวันนี้ความจริงทั้งหมดบอกพวกเราว่าฝีมือของเฉินเฟิงไม่ได้ด้อยไปกว่าผูชางวูน ตรงกันข้ามกลับกันสวนกระแสไปอีก คิดไม่ถึงเลยจริงๆ มีเสียงบอกพวกเขาในใจว่า ผูชางวูนอาจจะต้องคุกเข่า เจ๋งเป้งเลย การแข่งนัดนี้ไม่ต้องกังขา ฉันมาการแข่งรถใต้ดินที่เขาคุนซานก็หลายปี ไม่เคยเห็นการแข่งขันอย่างนี้มาก่อน นี่จะทำดริฟท์ที่ perfect คอจนจบการแข่งขันเลยเหรอไง นึกภาพไม่ออกจริงๆเฉินเฟิงทำได้อย่างไร นั่นสิขนาดราชารถกาวลี่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างเขา กลับยังทิ้งห่างไปเสียด้วยซ้ำ ต่อมาทุกครั้งที่เฉินเฟิงผ่านโค้งก็จะทำ drift perfect ที่ไร้ที่ติออกมา ทำให้เลือดในตัวผู้ชมเดือดพล่าน ส่งเสียงเฮกันวิจารณ์กันทั่ว ขณะที่ผู้ชมถูกสยบด้วยฝีมือของเฉินเฟิง คนบางส่วนก็เปิดวีแชทโพสต์ข่าวการแข่งขันครั้งนี้ การแข่งขันดำเนินไป1 ใน 3แล้ว เฉินเฟิงขยี้ผูชางวูนราชากาวลี่ ทุกโค้งเป็นการ drift ที่ perfect เรียกว่าเป็นเทพเจ้ารถแข่งก็ว่าได้ เฉินเฟิงกำลังจะสร้างตำนานในวงการแข่งรถใต้ดิน จากการส่งต่อให้กลุ่มเพื่อนของผู้ชมในสนามเหล่านั้น กลุ่มเพื่อนในวงไฮโซหวาเซี่ยก็ถล่มทลายอีกครั้ง บรรดาผู้ที่ชมกันแข่งขันมาตลอดพวกนั้น ต่างพากันวิจารณ์และส่งต่อ ฝีมือของเฉินเฟิงทำไมถึงเจ๋งอย่างนี้ การไวรัลความคืบหน้าการแข่งขันและถูกวิจารณ์กันไปในคราวเดียวกัน บรรดาไฮโซหวาเซี่ยที่ติดการตามแข่งขันนัดนี้ต่างก็มีความกังขาในใจ ดังคำกล่าวว่าคนเรามีความถนัดต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทักษะอยากเรียนให้เป็นไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะทำให้เก่งไม่ใช่เรื่องง่าย คิดจะฝึกให้กลายเป็นเซียนมันยากมาก เช่นเดียวกันไม่ว่าด้านไหนอยากประสบความสำเร็จนั้นไม่ยาก แต่ถ้าคิดจะขึ้นสู่จุดสุดยอดยากกว่าปีนขึ้นฟ้าอีก เป็นไปได้อย่างไร ขณะที่กลุ่มเพื่อนที่เป็นสังคมไฮโซหวาเซี่ยกำลัง refresh ความคืบหน้าการแข่งขันนัดนี้อยู่ วู่เหวินโปก็ฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา เปิดเว็บบอร์ดการแข่งรถใต้ดินทั่วโลก ในเว็บบอร์ดโพสต์ที่นักแข่งกาวลี่เคยโพสต์ไว้ยังคงติด top chart เป็นที่ฮอตฮิตมีคนเข้าไปตอบแทบทุกวินาทีล้วนเป็นการถามความคืบหน้าการแข่งขัน แต่เพราะลีลาของเฉินเฟิงสวนกระแสมาก บทขยี้ผูชางวูนไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ของนักแข่งชาวกาวลี่รายนั้น หรือนักแข่งชาวกาวลี่รายอื่นก็ไม่มีใครตอบกระทู้ ถึงขนาดไม่มีการโพสต์หรือตอบกลับในเว็บบอร์ดอีกเลย ส่วนทางด้านนักแข่งหวาเซี่ยพวกเขายังคงจมปลักอยู่ในความตะลึงที่เฉินเฟิงนำมาให้ ไม่ได้นึกถึงการล็อกอินเข้าไปในเว็บบอร์ดรถแข่งใต้ดินระดับโลก การแข่งขันดำเนินการไป1 ใน 3ส่วน นักแข่งหวาเซี่ยได้เปรียบผูชางวูนราชารถกาวลี่อย่างท่วมท้น วู่เหวินโปครุ่นคิดสักพักจากนั้นก็คลิกเพื่อโพสต์พิมพ์กระทู้เข้าไปอย่างนี้ อาจเป็นเพราะด้วยความหุนหันเกินไป ตอนพิมพ์กระทู้ด้วยความที่มือทั้งคู่สั่นสุดท้ายก็ลบแก้ไขไปมาอยู่หลายครั้ง หู หลังจากพิมพ์กระทู้เสร็จวู่เหวินโปเรียบเรียงความคิดสักพัก จากนั้นก็โพสต์เนื้อหาลงไป หลังจากการแข่งขันเริ่มขึ้นนักแข่งหวาเซี่ยอาศัยพลังตอบสนองที่โดดเด่น เป็นผู้เริ่มนำก่อนนำหน้าผูชางวูนนักแข่งกาวลี่ในทางตรง จากนั้นทำ drift ที่ perfect อย่างทรงพลังในโค้งแรกนำไปก่อน ต่อมานักแข่งหวาเซี่ยเริ่มโชว์ลีลาของตัวเอง หลังจากทำ drift ที่โค้งตัวยูนำไปก่อน จากนั้นก็ทำ double drift ที่ perfect ติดกันในโค้งตัว S แล้วก็ได้ทำ drift ที่ perfect ทุกครั้งในทุกโค้ง ตอนนี้แม้การแข่งขันจะดำเนินการมาแค่1 ใน 3แต่นักแข่งหวาเซี่ยได้สร้างความเป็นผู้นำอย่างยิ่งใหญ่ ขอแค่ไม่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ต้องได้เปรียบขยี้ผูชางวูนราชารถกาวลี่ เอาชนะได้อย่างแน่นอน หลังจากวู่เหวินโปพิมพ์เนื้อหาเสร็จ ก็ตรวจสอบดูอีกทีพอแน่ใจว่าไม่มีปัญหาจึงคลิกยืนยัน จากนั้น เนื่องจากอาคาร3ชั้นยังไม่ขึ้นจอภาพ จึงคอยจับจ้องที่มือถือดูการตอบโพสต์ เว็บบอร์ดการแข่งรถใต้ดินทั่วโลกเป็นเว็บบอร์ดระดับโลก ในเว็บบอร์ดจะรวมผู้รักการแข่งขันใต้ดินทั่วโลกเอาไว้ มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นและอื่นๆอีกมากมายแล้วยังสลับไปมาได้ด้วย ดังนั้นโพสต์ที่วู่เหวินโปโพสต์ขึ้นไปจะเปลี่ยนเป็นภาษาต่างๆและการตอบกลับของนักแข่งทั่วโลกจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนเป็นตัวจีนตัวย่อแบบเดียวกัน จริงเหรอเนี่ย นักแข่งหวาเซี่ยโนเนมขยี้ผูชางวูนนักแข่งกาวลี่ นายล้อเล่นเหรอเปล่า ทำ drift perfect ได้ต่อเนื่องที่โค้งตัว S ทั้งที่ไม่ใช่ภาพยนตร์ ผู้โพสต์งี่เง่าบ้าไปแล้ว ไม่มีภาพไม่มีมูลความจริงโพสต์ของผู้โพสต์ไม่มีทั้งคลิป แล้วก็รูปถ่ายแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ในสนามตอบ ต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ทำเป็นปั่นกระแส ในเวลาสั้นๆ1 นาทีการตอบโพสต์ทะลุร้อยแทบไม่มีใครเชื่อสิ่งที่วู่เหวินโปพูด ทำให้วู่เหวินโปไม่พอใจ พี่น้องทุกคนฉันโพสต์เข้าไปในเว็บบอร์ดการแข่งรถใต้ดินทั่วโลก พูดถึงสภาพการแข่งขันแต่พวกงี่เง่าเมืองนอกไม่เชื่อเลย พวกนายเข้าไปเชียร์โพสต์ฉันทีฉันจะเอามือถือถ่ายคลิปวิดีโอบางตอนไปเป็นหลักฐาน วู่เหวินโปพูดกับเหล่านักแข่งหวาเซี่ยที่อยู่ข้างๆเสียงดังจากนั้นก็ย่อหน้าเพจลงเปิดกล้องที่มือถือเลือกฟังก์ชันการถ่ายวีดีโอหันกล้องไปยังอาคาร3ชั้นรอให้บูกติเวรอนสีดำปรากฏ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่610สนามมรณะ